วันที่ 28 ตุลานี้นะครับ ไทยกับลาวนัดเตะกันครับ งานนี้สนุกแน่ๆ สบายดี สวัสดีครับ ไม่ใช่นัดทะเลาะวิวาทกันนะครับ งานนี้คือบานเตะครับ ที่ลาวเราจะเรียกว่าบานเตะนะครับ แต่ที่ไทยเนี่ยจะเรียกว่าเตะบอลเนาะ เราว่าภาษาเราคล้ายๆกันแหละ จะเป็นฟุตบอล จะเป็นบานเตะ จะเป็นเตะบอลนะฮะ เราก็คุ้นเคยกันเนาะ ณ เดือนนี้ครับจะมีการแข่งขันประจำศึกนะฮะ ชิงแชมป์เอเชีย U23 ครับ U23 ฮะ 23 ก็ 23 นะฮะ เป็นบานเตะเตะบอลเนี่ย เป็นอายุตั้งแต่ต่ำกว่า 23 ปีลงมานะครับ ซึ่งจะจัดขึ้นที่ประเทศมองโกเลียนะครับในปีนี้นะฮะ แล้วก็เผอิญจริงๆ 2 ทีมไทยกับลาวนะครับ จะต้องอยู่ในกลุ่มเดียวกันครับ จะเจอกับเจ้าภาพด้วยล่ะ เจ้าภาพคือประเทศมองโกเลียนั่นเอง แล้วก็เจอกับมาเลเซีย ไทยและลาว เรามาเชียร์กันนะวันนั้นเนาะ <laughs> รักเรายังไงก็ขอเชียร์ทีมไทยด้วยนะครับนะฮะ <laughs> มันเป็นความสัมพันธ์อันดีงามครับ เราเห็นว่าโควิดเนี่ยมันได้เข้ามานะฮะทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงของชีวิตประจำวัน แต่ขณะเดียวกันผมมีความรู้สึกว่ากีฬามันคือความสามัคคี แต่แล้วทุกคนก็ไม่ยอมแพ้ครับ ยังไม่ยอมหยุด ยังฝึกซ้อมกันต่อไปเรื่อยๆนะฮะ แล้วขณะเดียวกันลาวเนี่ยเป็นทีมแรกเลยนะ ที่ส่งออกไปครับ ทีมลาวทั้งหมดเนี่ยไปอยู่ที่มองโกเลียแล้วนะครับ เป็นทีมแรกๆเลยอะ่ะ เพราะว่าประเทศมองโกเลียนะ เขาจะมีสภาพอากาศที่ค่อนข้างหนาวนะฮะ ผมเชื่อว่าทางสปป.ลาวเนี่ยส่งทีมไปเนี่ยเพื่อให้ทีมเนี่ยคุ้นเคยนะฮะ แล้วก็ส่งไปตั้งแต่เมื่อวันที่ 13 ตุลานะ สปิริตสุดยอดจริงๆนะฮะ แล้วก็ศึกครั้งนี้นะครับเขาจะเอาแชมป์ทั้งหมดนะครับของกลุ่มเนี่ยทั้งหมด 11 ทีมนะครับ แล้วก็รองแชมป์ที่มีผลงานดีที่สุดอีก 4 ทีมนะครับ เข้ารอบสุดท้ายเพื่อไปชิงแชมป์เอเชียอีกครั้งหนึ่งครับ ที่ประเทศอุซเบกิสถานนะครับในปี 2022 นะฮะในปีหน้านะฮะประมาณกลางปีนะฮะ เราก็ขอมาเชียร์ทีมไทยกับทีมลาวเนาะแต่เผอิญต้องเลือก1ทีมนะครับ ก็ขอให้จะใครก็แล้วแต่ที่เข้าไปนะครับเป็นตัวแทนไปชิงแชมป์เอเชียอีกครั้งหนึ่งนะครับในปีหน้านะฮะแล้วก็หวังอย่างยิ่งนะครับ ขอให้ จะเป็นไทยหรือจะเป็นลาวได้เข้าไปทั้ง2ทีมนะเพราะว่าเขาบอกว่า1ทีมเป็นทีมแชมป์กับอีก1ทีมเป็นรองแชมป์แต่มีผลงานดีเด่น มีสิทธิ์ครับลองมาดูกันครับว่าจะเป็นยังไงนะฮะแล้วก็ในวงการบานเตะของลาวและของไทยนะครับค่อนข้างที่จะได้รับการสนับสนุนเป็นอย่างดีนะครับของลาวนี่เขาก็แบบ มีสโมสรมีลีกเนี่ยค่อนข้างเยอะนะฮะยิ่งเป็นลักษณะของบานเตะประจำแขวงนะเขาแบบแทบที่จะแบบเกมหยุดโลกเลยผมดูอันนึงนะฮะรู้สึกว่าจะเป็นนัดชิงของจำปาสัก กับหลวงพระบางหรือไงเนี่ยผมจำไม่ได้นะเมื่อปีที่แล้วนี่แบบ คนเยอะเต็มสนามมากๆทั้งที่ตอนนั้นอะเริ่มที่จะมีโควิดนะแต่สปป.ลาวเนี่ยเขายังไม่มีการระบาดมีผู้ติดเชื้อที่อยู่ในประเทศแล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยคนเนี่ยเข้าไปเป็นหมื่นเลยนะตอนนั้นนะเมื่อปีที่แล้วนะซึ่งแข่งก่อนวันชาติเนี่ยประมาณสักเพียงแค่ อาทิตย์เดียวเองอะนะอันนั้นนี่แบบว่า เป็นแมตช์ที่ เรานี่ต้องเข้าไปดูเลยแล้วผมก็ทำคลิปอันหนึ่งนะฮะของบานเตะทำให้แมตช์นั้นเกิดดาวรุ่งมีดาวเด่นออกมาเนี่ยหลายๆคนเลยล่ะส่วนไทยเองเนี่ยก็ได้รับการสนับสนุนนะฮะจากสโมสรต่างๆเนี่ยค่อนข้างเยอะเลยแต่ในช่วงโควิดนี้เองเนี่ยก็ทำให้หยุดเหมือนกันเรามีอะไรคล้ายๆกันครับเราก็ต้องหยุดแล้วก็เราก็ต้องถนอมตัวเองนะฮะแล้วก็คอยระวังนะฮะในการกีฬาเนี่ยก็มันเป็นการสัมผัสกันเพราะฉะนั้นในช่วงนั้นเนี่ยเรา ก็หยุดเหมือนกันนะฮะตามลีกต่างๆประเทศไทยเองก็ได้รับการสนับสนุนทางด้านกีฬาเนี่ยก็เป็นที่นิยมของแฟนบอลต่างๆเหมือนกันนะครับ FC แต่ละทีมเนี่ยก็ทุ่มเททุ่มแรงทุ่มใจกันสุดแรงเหมือนกันจะไปแข่งที่ไหนเนี่ย FC ของแต่ละค่ายเนี่ยก็จะแบบ เต็มสนามเหมือนกันนะฮะก็มันเป็นกีฬาที่ร่วมกันเป็นทีมฮะไม่ว่าจะเป็นนักเตะหรือไม่ว่าจะเป็นแฟนเนี่ยเขาก็มีใจร่วมกันเป็นทีมนะฮะก็เพื่อที่จะเชียร์ส่งกำลังใจไปเนี่ยเพื่อให้เขาเนี่ย แข่งขันกันได้อย่างสนุกแล้วก็เต็มที่นะฮะแล้วก็ทีมของสปป.ลาวเนี่ยเขาก็เจอกับมาเลเซียเป็นทีมแรกเลยนะครับประเดิมกันวันที่ 25 ตุลานี้ครับแล้วนัดที่2นะครับก็เจอกับช้างศึกทีมไทยครับในวันที่ 28 ตุลานะครับเวลาบ่าย 2ต้องดูแล้วล่ะ ไม่ว่าจะเป็นยังไงนะ <laughs> มาเชียร์กัน อยากให้ชนะทั้งคู่เนาะแล้วก็ทางไทยแล้วก็ทางลาวเนี่ยเขาได้เผยรายชื่อของนักเตะออกมาแล้วนะครับค่อนข้างเยอะทีเดียว เรามาดูของสปป.ลาวก่อนนะฮะของสปป.ลาวเนี่ยก็เผยรายชื่อออกมาเนี่ยค่อนข้างที่จะดังๆนะผมก็รู้จักประมาณเพียงแค่คน2คนนะฮะจากสื่อที่โผล่ออกมานะฮะอย่างเช่นผู้รักษาประตูนะสอนศักดิ์ธีระวงศ์นะครับคือนายด่านดาวรุ่งนะฮะวัย 17 ปีเองอ่ะจากชุดซีเกมนะฮะ 2019 เป็นผู้เล่นสำคัญของทีมนะฮะแล้วก็บุญพจันทร์บุญคงนะครับมิดฟิลด์อายุประมาณแค่ 20 ปีเองอ่ะคือตอนนี้ฟอร์มกำลังดีเลยนะฮะก็คือเขาว่ายิงในลีกแล้วถึง 3 ประตูด้วยกันนะฮะ แล้วคนคนนี้นะฮะก็น่าจะเป็นดาวซันโวสูงสุดของประเทศลาวด้วยนะครับในปี 2021 ฮะก็น้องคนนี้เขาก็มาจากทีมช้างน้อย FC นะ อยู่ที่สปป.ลาวนะฮะเขาก็จะมีลีกของประเทศเขานะในนั้นเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะดังพอสมควรนะก็คนลาวเนี่ยเขาชอบบานเตะมากๆนะแต่ตอนนี้บางช่วงเวลาเนี่ยเขาก็ปิดนะฮะแล้วก็เพราะว่าช่วงโควิดตอนนี้บางทีที่สปป.ลาวเนี่ยเขามี มาตรการของการปิดเหมือนกันนะครับโดยที่ห้ามฝึกห้ามซ้อมนะฮะแล้วก็ห้ามตอนนี้ก็ยังหยุดลีกกันอยู่นะฮะของ U23 ปีเนี่ยก็ยังคงดำเนินอยู่นะฮะตอนนี้ก็คงกลับมาซ้อมใหม่เหมือนเดิมนะฮะและตอนนี้ก็เดินทางไปที่มองโกเลียเรียบร้อยแล้วนะฮะแต่ขณะที่ทีมที่เป็นส่วนใหญ่ทั้งหมดเนี่ยก็มาจากทีมช้างน้อย FC นะฮะจำนวนถึง 7 คนนะแล้วก็ S และ FC เนี่ยถึง 8 คนแล้วก็เป็นนักเตะที่ผ่านการคัดเลือกมาอีก 7 คนนะครับเริ่มเข้าแคมป์กันตั้งแต่วันที่ 9 กันยาเนาะทีม U23 เนี่ยก็จะมีโปรแกรมลงสนามแรกนะฮะก็คือพบกับเสือเหลืองก็คือทีมชาติมาเลเซียนั่นเองนะฮะวันที่ 27 ตุลาเนาะแล้วก็ทีมไทยเนี่ยก็จะเจอวันที่ 28 นะฮะตอนประมาณบ่าย 2นะฮะส่วนทีมชาติไทยนะครับเจอนัดแรกเนี่ยเจอกับเจ้าภาพเลยครับเจอกับมองโกเลียเลยฮะในวันที่ 25 ตุลานะ แล้วก็ไปเจอกับทีมสปป.ลาวนะครับนั่นก็คือทีมนัดที่2นะเจอกับสปป.ลาววันที่ 28 ตุลาครับแล้วก็ไปเจอทีมที่3ครับคือมาเลเซียเนี่ยไปเจอวันที่ 31 ตุลาเหมือนกันนะฮะ ทั้งหมดเนี่ยเขาต้องนัดเจอกันหมดนะแล้วเสร็จเรียบร้อยแล้วนะก็เอาคะแนนมาดูกันนะฮะแล้วก็ 3 เกมนะครับที่เราเจอกันนะครับเขาก็จะแข่งกันที่สนาม MFF นะครับสเตเดียมกรุงอูลาบันดอร์นะครับประเทศมองโกเลียครับนัดนี้เป็นรอบคัดเลือกนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยต่างฝ่ายต่างทีมเนี่ยต้องทำคะแนนให้สูงที่สุดนะครับเพื่อที่จะเป็นตัวแทนเข้าไปอยู่ในกลุ่มต่อไปนะครับเพื่อผ่านเข้าสู่รอบสุดท้ายของศึก U23 U23 นี้ครับชิงแชมป์เอเชีย 2022 นะครับแล้วก็รอบสุดท้ายเนี่ยจัดขึ้นที่ประเทศอุซเบกิสถานนะครับในช่วงกลางปีหน้านะฮะแต่อย่างที่แฟนบอลทราบกันดีอยู่แล้วครับก็คือทีมชาติไทยเป็นชุดที่แบบว่าขาดนักเตะตัวหลักหลายๆตัวนะฮะเนื่องจากบางรายเนี่ยติดภารกิจที่สโมสรต่างๆที่ต่างประเทศนะฮะบางรายก็มีอาการเจ็บหนักเหมือนกันนะฮะแล้วก็สภาพอากาศที่นั่นนะฮะค่อนข้างหนาวมากๆเลยนะครับคือจากตามข่าวออกมาเนี่ยครับก็คือว่าที่มองโกเลียนะครับในวันที่ 13เนี่ยที่สปป.ลาวได้ส่งทีมเข้าไปถึงที่ประเทศมองโกเลียนะครับเพื่อปรับตัวและปรับสภาพอากาศนะครับที่หนาวเย็นมากๆนะฮะซึ่งในทัวร์นาเมนต์นี้นะครับการแข่งขันเนี่ยคาดว่าอุณหภูมิเนี่ยจะลดลงถึงขั้นติดลบหรือมีหิมะตกด้วยนะฮะอันนี้เนี่ยมันคือสิ่งที่เป็นความท้าทายและยากลำบากของการฝึกฝนและเกมการเล่นเหมือนกันนะฮะผมว่าน่าจะมีการถ่ายทอดนะถ้าเกิดว่ามีการถ่ายทอดหรือณวันนั้นเนี่ยเป็นทีมไทยและก็ทีมลาวเนี่ยเราคงจะส่งภาพกันออกมานะแล้วรายงานผลกันออกมาว่าไทยกับลาวเนี่ยนัดเตะแล้วเป็นยังไงนะฮะใครจะเป็นยังไงลีลาการเลี้ยงบอลลีลาการเตะบอลเนี่ยจะเป็นยังไงนะฮะแล้วก็ลองมาดูกันนะครับว่าทีมไทยเนี่ยมีตัวเด่นๆอะไรบ้างอย่างเช่นนายทวารดาวรุ่งอายุ 21 ปีนะครับ ก็คือนายนพดลละครพลนะครับเป็นดาวรุ่งอายุ 21 ปีนะครับปัจจุบันเป็นมือ 2 ของสโมสรบุรีรัมย์ยูไนเต็ดนะครับแล้วก็เขาเกิดอยู่ที่บุรีรัมย์นะฮะก็มีชื่อเล่นว่าเป็นเจ้าโจนัสนะฮะทุกคนเรียกเขาว่าเจ้าโจนัสได้สร้างชื่อเสียงนะฮะได้ซึ่งตอนนั้นนะก็พบกับทีมชาติลาวชุดใหญ่ด้วยนะในวัยเพียงแค่ 15 ปีอ่ะ นี่เขาก็ปะทะกันมาแล้วนะฮะกับทีมสปป.ลาวในวัยอายุ 15 ปีอ่ะแล้วตอนนี้ก็อายุ 21 ปีนะครับ มาพบกันอีกทีหนึ่งนะฮะก็คงไปเป็นนัดล้างตานะงานนี้นะแล้วก็อีกคนครับเซนเตอร์ฮาฟนะครับคือจอนาธานเข็มดีนะครับแล้วก็กฤษดากาแมนนะฮะแล้วก็เป็นที่น่าเสียดายนะครับอีกคนนึงคือเจ้ายานะครับก็คือจะพลาดโอกาสร่วมทีมไทยฮะเพราะว่าตอนนี้ติดภารกิจนะฮะที่แข่งอยู่กับที่เจลีกนะฮะในสโมสร FC ริวกิวนะครับซึ่งอยู่ในระดับ J League 2นะฮะตอนนี้ก็ไปค้าแข้งอยู่ที่ญี่ปุ่นนะและนี่แหละครับไทยและลาวในทุกๆมิติเลยเรามีความสัมพันธ์อะไรกันเรามีการแข่งขันอะไรกันเรามีความเกี่ยวข้องอะไรกันนะฮะเราก็คงขาดกันไม่ได้นะสองประเทศที่เราใกล้ชิดติดกันเรามีทั้งความสุขเรามีความสนุกนะฮะแล้วเกมอันนี้เนี่ยก็เป็นเกมอันหนึ่งนะฮะที่เราจะเชื่อมกันนะฮะสองประเทศนี้เรามาแข่งกันเรามาสนุกกันนะฮะกีฬามันเป็นยาวิเศษนะฮะที่เมืองไทยมักจะชอบพูดคำว่ากีฬาเป็นยาวิเศษนะฮะยาวิเศษอันนี้มันทำให้เราสุขภาพแข็งแรงเนาะและขณะเดียวกันนะเราจะพบเพื่อนพบมิตรนะฮะในสิ่งที่เรามาสนุกกันแล้วมามีเกมแข่งขันซึ่งกันและกันนะฮะและนี่แหละครับมันคือสายสัมพันธ์ที่ จะไม่ว่าไทยและลาวจะไปอยู่ที่ไหนจะเกิดอะไรขึ้น เราก็จะนำเสนอกันออกมานะฮะให้เรารู้ข่าวกันครับว่าไทยและลาวเราเนี่ยมีความสัมพันธ์กันยังไงสนุกกันยังไง
ห่างกายแต่ใจไม่ห่างกัน ไปไทยมาลาวไปไหนไปกัน ไทยลาวไปด้วยกัน ไทยลาว together ชัดชะดาชาชัดชะดาชาชัดชะดาชัดชา คุยกันตามประสาพี่น้อง มาเยี่ยมมาพอนากัน บ้านไกลเฮือนเคียงเฮาฮักแพงกัน น้ำโขงก็ไม่อาจกัน หัวใจของไทยกับลาว ห่างกายแต่ใจไม่ห่างกัน ไปไทยมาลาวไปไหนไปกัน ไทยลาวไปด้วยกัน ไทยลาว together
คราวหน้าถ้าเกิดว่าเรามีบทความอะไรดีๆแบบนี้อีกเนี่ยเราจะมาแบ่งปันกันนะครับกับช่อง
ไทย
ไทยลาว Together ไปไทยมาลาวไปไหนไปกันไทยลาวไปด้วยกัน สบายดี สวัสดีครับ 28 บ่าย 2 เชียร์ทีมไหนดีนะ
ชัดชะดาชัดชา ไทยลาว together.